สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะ วันนี้เราเดินทางกันมาถึงกลางสัปดาห์วันพุธ ซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายของการทำงานสำหรับหน่วยงานราชการ เพราะว่า สอง วันที่เหลือก็คือวันหยุดนะคะ แต่ว่าวันนี้แน่นอนว่าฝนรับปากคุณผู้ฟังไว้ว่าจะสรรหาเรื่องราวคดีอาชญากรรมมาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งถ้าเมื่อวานใครได้ติดตามก็อย่างที่บอกค่ะว่าฝนได้นำเรื่องราวของ แปด ฆาตกร ซึ่งเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องในประเทศไทยนะคะ มาบอกเล่าเมื่อวานเนี่ยเล่าไปแล้ว ห้า คน ไม่ว่าจะเป็นเพ็งหีบเหล็กซีอุย หรือสมคิดนิรุตนะคะ ก็นำมาฝากกันไปแล้ว ห้า ท่าน วันนี้เหลืออีก สาม ท่านนำมาฝากกัน เพราะว่าอย่างที่หลายๆท่านให้ความสนใจค่ะ ช่วงนี้ประเทศไทยของเราหลายๆคนเนี่ย นอกจากข่าวการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ก็เชื่อว่าหนึ่งข่าวที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากก็คือเรื่องราวคดีของ แอมไซยาไนด์ที่หลายๆคนหลายๆสื่อพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ยิ่งกว่าละครเข้าไปทุกวันทุกวัน เพราะว่าพอสืบสาวไล่เลียงเนี่ย มีเหยื่อที่โดนฆาตกรรมมากเป็นสิบสิบรายด้วยกัน แล้วก็มีจุดเชื่อมโยงกับแอมไซยาไนด์ทั้งหมด รวมไปถึงมีการนำชิ้นเนื้อของผู้เสียหายหรือศพบางคนเนี่ยมาตรวจแล้วก็พบว่ามีสารไซยาไนด์อยู่ในชิ้นเนื้อชิ้นนั้นด้วย และแน่นอนว่าตำรวจเองเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะออกหมายจับสรุปรวบรวมคดีความนี้ได้อีก เก้า วัน เพราะว่าเขาขอเวลา สิบ วัน เวลาก็ล่วงเลยผ่านมาแล้ว ก็เหลือประมาณ แปดเก้า วัน เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าเรื่องราวของบทสรุปของแอมไซยาไนด์เนี่ยจะเป็นอย่างไร เพราะว่าหลายๆคนให้ความสนใจนะคะ ถ้าเป็นอย่างที่ตำรวจก็ดีหรือสังคมให้ความสนใจตั้งข้อสงสัยแล้วก็เป็นจริงดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า เธอคนนี้คือหนึ่งในฆาตกรหญิงที่โหดเหี้ยมทารุณแล้วก็ วางแผนฆ่ามายาวนานแล้วก็เลือดเย็นมากๆอะนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ยังพูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำเนาะ ว่าเขาจะคือผู้ก่อเหตุหรือไม่ เพราะตอนนี้ ไม่มีหมายแต่ว่าเป็นเพียงแค่ผู้ต้องสงสัยอยู่เพียงเท่านั้นเองนะคะ อย่างที่บอกเมื่อวานฝนนำเรื่องราวมาค่อยๆไล่เลียงและ ห้า คนด้วยกันนะคะ มีบุญเพ็ญหีบเหล็กคนนี้ก็เป็นนักโทษรายสุดท้ายที่ถูกประหารชีวิตด้วยการตัดคอด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยได้ฆ่าคนแล้วก็ยัดใส่หีบเหล็กเอาไว้นะคะ เจ็ดใบด้วยกันนะคะ คนต่อมาก็คือซีอุย เป็นฆาตกรโหดที่ถูกตราหน้าว่าเป็นมนุษย์กินคนนะคะ ศพของเขาเนี่ยก็ถูกเก็บไว้ที่ศิริราชนะคะ เป็นระยะเวลายาวนานเลย เพิ่งจะเอามาทำฌาปนกิจศพนะคะ ประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง อีกคนนึงคือสมคิดพุ่มพวงหรือฉายาคิดเดอะริปเปอร์ที่ใครๆก็รู้จักกัน เขาคนนี้นั้นฆ่าหญิงสาวไปหลายศพด้วยกันนะคะ จนได้ฉายาว่าคิดเดอะริปเปอร์ อีกคนหนึ่งคือนิรุตหรือจำลองสอนคำหานะคะ ฆาตกรรถกระบะ ที่หลายๆคนรู้จักนะคะ แล้วก็ไปปิดท้ายกันด้วยไอซ์หีบเหล็กนะคะ ที่เรื่องราวเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มั้ง ที่มีหญิงสาวเนี่ย ออกมาแจ้งความนะคะ ว่าเธอได้ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว แล้วก็ เอ่อรวมไปถึงเพื่อนของเธอเนี่ยที่ เอ่อติดต่อกับไอซ์หีบเหล็กเนี่ยได้ขาดการติดต่อไป บางก็ว่าบางคนเข้าไปในบ้านก็ถูกทารุณกรรมข่มขืนบังคับให้เสพยาเสพติดนะคะ ปิดบ้านไม่ให้ใครเข้าออก แล้วก็ฆ่าหญิงสาวเหล่านั้นตาย แล้วก็นำหีบเนี่ยไปถ่วงน้ำนะคะ มีการค้นพบกระดูก เอ่อ กระดูกชิ้นส่วนมนุษย์มากกว่า สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้นอยู่ในสระน้ำอันนั้นด้วยนะคะ นั่นก็คือ ห้า คนที่นำมาฝากกัน อีกคนนึงถ้าจะพูดถึงฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย ไม่พูดชื่อนี้ไม่ได้นะคะ คนนี้คือชื่อว่า ไอ้ไอซ์ซิกแพคนะคะ มันเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อเหตุข่มขืนหญิงชรา ต่อเนื่องสิบคดีรวดด้วยกันนะคะ โดยเหตุเนี่ยก็เกิดในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมไปถึงนครปฐมนะคะ สำหรับเหตุการฆ่าเนี่ยก็แน่นอนว่ามันข่มขืนก่อนนะคะ แล้วก็ ฆ่าทิ้งรวมๆแล้วกว่า สิบ คดีด้วยกัน เริ่มต้นคดีแรกเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันที่ ยี่สิบหก กันยายน เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา ไอ้เจ้าไอซ์ซิกแพคเนี่ยก็บุกเข้าไปข่มขืนหญิงชราวัย เจ็ดสิบ ปี ที่ได้อยู่บ้านคนเดียวนะคะ โดยพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในสภ.บ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร จากนั้นไม่นานนะคะ ก่อเหตุรายแรกไปที่เดือนกันยา พอผ่านไปพฤศจิกายนปีเดียวกันนะวันที่ สิบ เวลา สองนาฬิกา ไอไอนะคะก็ไปก่อเหตุที่ท้องที่สภ.นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมด้วยการบุกไปข่มขืนหญิงชราอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ถัดมานะคะได้ห่างหายไปปีกว่าๆมาก่อเหตุอีกครั้งในวันที่ แปด มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาครั้งนี้เกิดเหตุที่ท้องที่สภ.บางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ไอไอบุกเข้าไปข่มขืนหญิงชราเช่นเคยนะคะซึ่งหญิงชราคนนี้อยู่บ้านพักเพียงลำพังอายุ หกสิบเอ็ด ปี ถัดไปนะคะเมื่อผ่านไปต้นเดือน เอ่อ ต้นปีใช่ไหมคะ ยาวไปถึงปลายปีนะวันที่ แปด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เจ้าไอก็ไปก่อเหตุข่มขืนหญิงชราวัย เจ็ดสิบ อีกครั้ง ที่สภ.บางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านอยู่กลางสวนผลไม้ เจ้าไอก็บุกเข้าไปข่มขืนเขาณวันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สามนาฬิกานะคะ ที่ท้องที่สภ.บางคนทีเช่นกัน เอ่อ คนร้ายก็คือเจ้าไอซ์เนี่ยบุกเข้าไปข่มขืน หญิงใหญ่วัย ห้าสิบเก้า ปี นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ หก กับวันที่ แปด เนี่ยก่อเหตุใกล้ใกล้กันเลยนะคะ ข่มขืนไปสองคน คนหนึ่ง ห้าสิบเก้า คนหนึ่ง เจ็ดสิบ อีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็พื้นที่เดิมนะคะ บุกเข้าไปข่มขืนคราวนี้วัยเจ็ด เอ่อ สี่สิบเจ็ด ปี เวลาประมาณ สามนาฬิกาสี่สิบนาที ช่วงเวลาเดือนธันวาคมเนี่ย เรียกได้ว่าเจ้าไอซ์หื่นกามคนนี้นะคะ ไอซ์ซิกแพคที่ใครตั้งฉายาให้มันเนี่ย เดือนธันวาคมก่อเหตุไปถึง สาม คดีรวดไล่มาตั้งแต่วันที่ หก วันที่ แปด แล้วก็วันที่ สิบหก จากนั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ห้าทุ่ม เจ้าไอซ์บุกเข้าไปข่มขืนหญิงชรา วัย เจ็ดสิบห้า ปี โดยพื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ที่สภ.สามพราน จังหวัดนครปฐม แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาเที่ยงคืนครึ่ง ได้เกิดเหตุอยู่ที่สภ.พุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม โดยเจ้าไอซ์บุกเข้าไปข่มขืนแล้วฆ่าหญิงชราวัย เจ็ดสิบแปด ปี จากนั้นนะคะก็มีการข่มขืนหญิงวัย สามสิบเก้า ปีที่สภ.พุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม แล้วก็มาปิดคดีด้วยการที่เกิดเหตุที่สภ.นครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เวลาประมาณตีหนึ่ง ก็วันนั้นมีการได้รับแจ้งเหตุมีแม่เฒ่าวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ถูกข่มขืนในบ้านนะคะ ในอำเภอนครชัยศรี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฆาตกรที่เลือกเหยื่อในการข่มขืนเป็นแค่หญิงชราหรือคนที่มีอายุมากนะคะ แต่ว่าก็พื้นที่เกิดเหตุใกล้ๆกันนะคะ แต่ว่าทำให้ คนร้ายเนี่ย เอ่อ บางคนมันเลือกข่มขืนไม่ได้เลือกฆ่าทิ้งนะคะ ก็เลยทำให้ เอ่อ มีการ ไม่ได้แจ้งความเกิดขึ้นนะ ถ้าตามเนื้อข่าวเท่าที่ฝนได้ศึกษามาก็คือบางคนเนี่ยพอเป็นผู้ใหญ่นะคะก็ถูกข่มขืนก็ไม่ได้ถูกไปแจ้งความ มันก็ทำให้คนร้ายเนี่ยได้ก่อเหตุเรื่อยมายาวนานนะคะ จนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่อยมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สามปี สิบ คดีที่ข่มขืนไปแล้วก็มีที่ฆ่าทิ้งไปด้วย สองสาม คดีด้วยกันนะคะ อีกคนนึงที่นำมาฝากในคดีคนร้ายฆาตกรต่อเนื่องนะคะที่เกิดเหตุในประเทศไทยถ้าไม่เล่าถึงคนนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนยังจำนายคนนี้ได้ก็คือหนุ่ยขุนเดช หรือที่รู้จักกันในนามติ้งต่างนั่นเอง ติ้งต่างเป็นคนร้ายที่ก่อคดีข่มขืนแล้วก็ฆาตกรรมเด็กสิบคดี เขาเคยถูกจับกุมในคดีพยายามทำอนาจารเด็กผู้หญิงที่อำเภอเปือยน้อยในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อนที่เขาจะพ้นโทษในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และแน่นอนเมื่อเขาพ้นโทษออกมา เขาก็ได้มาก่อคดีข่มขืนเด็กอีกครั้งในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนทำให้เขานั้นถูกจับกุมในจังหวัดหนองคาย ในคดีฆาตกรรมและข่มขืนเด็กข้างสถานีรถไฟแบริ่ง ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็ได้รับสารภาพว่าข่มขืนเด็กไปมากกว่าสิบราย แล้วก็ได้ทำการฆาตกรรมเด็กสี่ราย จากนั้นนะคะ เรื่องราวก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้จับติ้งต่างอีกครั้งหนึ่ง ศาลอุทธรณ์ได้พิจารณาจำคุกตลอดชีวิตในคดีฆาตกรรมเด็กทั้งสี่ราย และก็วางใจไว้ว่านายติ้งต่างเนี่ย ก็ให้ได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่าถูกปล่อยตัวออกมาแล้วก็มาสร้างเหตุสะเทือนขวัญ และแน่นอนว่าเป็นคดีที่เกิดกับเด็ก มันสะเทือนใจกับคนที่ได้รับรู้ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่เนี่ย มันย่อมสะเทือนใจทั้งสิ้นแหละ แต่พอ มันเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุซ้ำซากที่สังคมให้อภัยกลับเนื้อกลับตัวได้ให้ออกมาใช้ชีวิตแล้ว แต่ก่อเหตุอีกครั้งแน่นอนว่าความเกลียดชัง ความโกรธแค้นของคนในสังคมเนี่ยย่อมมีมากด้วยเช่นกันนะคะ คนสุดท้ายคนที่แปดนะคะก็คือ ไอ้บังจิมมี่สามศพ ไอ้บังเนี่ยเป็นฆาตกรโหดนะคะที่สังหารเหยื่ออย่างอำมหิตสามศพรวดด้วยกัน ศพแรกก็คือนายสุพรอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นคนเก็บของเก่านะคะ ถูกพบเป็นศพอยู่ใต้สะพานแก้วฝั่งเมืองใหม่หลังตลาดรังสิต ส่วนศพที่สองนะคะคือนางสุภาพันธ์อายุ สามสิบแปด ปี พบจมน้ำอยู่ในคลองหนึ่งใกล้กับสถาบันธัญรักษ์ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี โดยทั้งสองศพเนี่ย มีลักษณะเหมือนกันก็คือถูกมัดมือไขว้ไปไปด้านหลังนะคะแล้วก็ มัดด้วยสายไฟ ใช้มีดแทงตามร่างกาย ส่วนเหยื่อคนที่สามก็คือนายเสถียรสรชัยอายุสี่สิบปีเป็นคนเก็บของเก่าเช่นกันถูกมัดมือไขว้หลังเหมือนกันแล้วก็ใช้มีดเนี่ยเชือดที่คอแล้วก็ทิ้งไว้ใต้ทางขึ้นดอนเมืองโทเวถนนพหลโยธิน ขาเข้าอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีซึ่งพอมีการสืบดูกล้องวงจรปิดเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานเนี่ย ก็ไปพบว่าไอ้บังจิมมี่คนนี้เนี่ย เป็นชายเร่ร่อนที่สติไม่ดีนะคะจนทำการก่อเหตุฆาตกรรมทั้งสามคนส่วนในบังจิมมี่ก็ได้รับโทษตามสิ่งที่เขาได้ทำเกิดขึ้นนั่นเองแต่ว่าก็ถือว่าโหคนคนหนึ่งฆ่า ผู้บริสุทธิ์ตายสามคนรวดในคืนเดียวกันทั้งหมดซึ่งเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่รังสิตเมืองใหม่แถวๆนั้นนะคะก็เรียกได้ว่า ต้องแสดงความเสียใจกับทุกๆเหยื่อที่เกิดขึ้นกับฆาตกรโหดที่นำมาฝากกันในวันนี้ด้วยนะคะ นี่ก็คือแปดฆาตกรที่นำมาฝากกันสอง episode นะคะแล้วก็ก่อนที่จะไปหยุดยาวก็ให้ทุกท่าน เอ่อ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะเวลาเล่าข่าวอาชญากรรมบ่อยๆเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าบางทีเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเลยแต่บางครั้งเนี่ย เรากลับเป็นผู้ถูกกระทำอย่างไรก็ตามก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยมีสติแล้วก็ เอ่อไม่เบียดเบียนใครแล้วก็หวังว่าอย่าให้ใครมาเบียดเบียนเรานะคะนี่ก็นำมาฝากกันในเรื่องราวสิบนาทีคดีดังในวันนี้กลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเลยนะคะวันนี้ฝนวลาสินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ